3 ความลับที่ทำให้เรารวยมากขึ้น ข้อที่ 1 คือคนทั่วไป มองหางานที่เงินเดือนสูง แต่คนที่จะรวยขึ้น จะมองหางานที่ให้ประสบการณ์อะไรบางอย่างกับเขา ถ้าเราพยายามมองแต่ตัวเงินอย่างเดียว เราจะพยายามทำงานเพื่อให้ได้เงิน แต่ลืมมองไปว่า เราต้องให้คุณค่ากับผู้คนด้วย เราก็จะเริ่มมองเห็นเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหาวิธีการรับใช้ผู้คนประเทศจะดีขึ้น โลกใบนี้จะดีขึ้นนะทุกคน แล้วเราก็ได้รับรายได้มากขึ้น นี่คือไอเดียที่1นะครับ นี่คือความลับที่ทำให้คนอย่างเราสามารถรวยขึ้นได้ ถ้าเราเริ่มมองหาว่ามีปัญหาไหนที่เราสามารถไปช่วยเหลือผู้คนได้ แล้วถ้าปัญหานี้มันมีคนจำนวนมากนะครับ ที่เราสามารถไปรับใช้เขาได้ เงินจะวิ่งหาเราโดยอัตโนมัติ นี่คือข้อที่1นะครับ ส่วนข้อที่2คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเก็บเงินเพื่อยามเกษียณ แต่คนรวยจะพยายามสร้างผลตอบแทนเพื่อเลี้ยงชีวิตเกษียณ การที่เราเก็บเงินเกษียณ มันจึงมีความเสี่ยงแล้วคนรวยก็เห็นเรื่องนี้เหมือนกันงั้นคนรวยเขาก็จะสอนกันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่รู้วันตาย สิ่งที่เราทำได้คือเราเก็บเงินเกษียณ แล้วก็เรียนรู้เรื่องการลงทุนไปด้วย ดังนั้น คนที่รวยจะเรียนรู้เรื่องการลงทุน ส่วนคนทั่วไปจะเรียนรู้เรื่องเก็บเงินอย่างเดียว ดังนั้นใครก็ตามอยากจะมีเงินใช้ไปตลอดชีวิต จนกระทั่งวันตายยังมีเงินเหลือใช้เลยนะครับ ให้เรียนรู้เรื่องการลงทุน ข้อ 3 นะ คนทั่วไปเนี่ยจะทำงานเพื่อให้ได้เงินเดือนตอนสิ้นเดือน คนที่รวยขึ้นจะทำงานเพื่อสร้างระบบ พูดง่ายๆก็คือคนทั่วไปเนี่ยจะยังต้องทำงานอยู่เพื่อให้ได้เงินเดือน ยังต้องทำงานอยู่เพื่อให้ธุรกิจดำเนินไป แต่คนที่เขารวยขึ้นรวยขึ้นทุกๆปี เขาพยายามสร้างระบบเพื่อวันที่ระบบสร้างเสร็จแล้ว เขาจะไม่ต้องทำงานหรือทำงานน้อยลง แต่ยังมีรายได้เท่าเดิม เราต้องมีระบบนะครับ ถ้าเรามีระบบเมื่อไหร่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตัวระบบจะทำให้เจ้าของธุรกิจเนี่ยออกแรงน้อยลง แต่ระบบยังสามารถผลิตเงินได้นะครับ ผมก็เลยบอกลูกศิษย์ไว้ว่า เดี๋ยววันที่ 21 พฤษภาคมนี้ ผมจะสอนการสร้างความดังแบบอัตโนมัติ การสร้างความดังแบบอัตโนมัติเนี่ย มันต้องสร้างระบบ ดังนั้นผมจะสอนว่าหลังบ้านของผมเนี่ยธุรกิจผมนะครับหลักล้านต่อเดือนนะครับ ผมจะบอกว่าทำยังไงตลอด 6 ปีที่ผ่านมาผมถึงสามารถรักษาความดังในออนไลน์ได้ ซึ่งความดังในออนไลน์มันมี trick นิดเดียวครับ ผมก็เลยสรุปรวบยอดไว้ในสัมมนาสดที่ชื่อว่าดังอัตโนมัติด้วย automation นะครับ ดังอัตโนมัติด้วย automation สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าคนที่เข้ามาเรียนผมจะสอนเคล็ดลับ 17 อย่าง ถ้าใครอยากรู้นะครับ ให้พิมพ์คำว่าสนใจ ให้พิมพ์คำว่าสนใจนะครับ แล้วขอรายละเอียดจากทีมงานดูนะครับ เดี๋ยวทีมงานจะส่งให้ว่า 17 หัวข้อที่ผมจะสอนเนี่ยผมจะสอนอะไรบ้าง ถ้าเรารักษาความดังตรงนี้ไว้ไม่ได้ คุณก็ไม่สามารถรักษายอดขายได้นะครับ ดังนั้นใครสนใจนะครับสัมมนาสดชื่อดังอัตโนมัติด้วย automation นะครับ รอบสดจริง ๆ ราคาเต็มอยู่ที่ 35,000 บาท แต่ผมให้ราคาพิเศษเฉพาะคนที่อยู่ในไลฟ์นี้จนกระทั่งถึง 31 มีนาคม 66 นี้นะครับ ถ้าใครสมัครช่วง Early Bird นี้นะครับ ราคาเต็มจาก 35,000 บาท VIP ที่นั่งเหลือน้อยเต็มทีนะ เพราะมีคนสมัครมาแล้วนะครับ จาก 35,000 บาท ผมให้ VIP ราคาพิเศษอยู่ที่ 9,999 บาทนะครับจำนวนที่นั่งจำกัดเหลือแค่ไม่กี่ที่นั่งเท่านั้นนะครับ โซน A จะราคาพิเศษอยู่ที่ 4,900 บาท ส่วนใครอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถมาเรียน วันที่ผมจัดสัมมนาสดได้สามารถเรียนเป็นออนไลน์ได้ ราคาเรียนย้อนหลังในคอร์สออนไลน์เรียนกี่รอบก็ได้นะครับ 4,100 บาท แต่โชคดีผมให้พิเศษไว้ ใครก็ตามที่สมัคร VIP จะได้สอบถามกับผมนะครับ ช่วงรับประทานอาหารแล้วก็ช่วง group coaching ด้วย ส่วนใครก็ตามนะครับลงสมัครโซน A 4,900 บาท ผมให้พิเศษคือแถมคอร์สออนไลน์ 4,100 บาทไปด้วย ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ใครมาเรียนสดก็จะได้คอร์สออนไลน์ไปด้วย ดังนั้นใครก็ตามอยากเรียนย้อนหลังคอร์ส Power Brain เป็นคอร์สแบบชิ้นโบแดงของผมเลยนะ บอกเลยว่า โหมันเป็นคอร์สที่ทุกคนที่เรียนจะบอกเลยว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่เคยรู้เลยว่า สมองเนี่ยสามารถควบคุมได้ด้วยเทคนิคเหล่านี้ ถ้าคุณสามารถควบคุมสมองได้ คุณสามารถควบคุมความสำเร็จในชีวิตคุณได้ ถ้าใครสนใจนะครับ พิมพ์คำว่า Power Brain คอร์ส Power Brain 3,999 บาทนะครับ ส่วนใครก็ตามอยากรับพลังงานเต็มๆ รับพลังงานแบบสดๆ เลยนะ วันที่ 21 พฤษภาคมเราเจอกันนะครับ